เตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยคอกกั้นเด็กธีมอวกาศไหนกำลังมองหาคอกกั้นเด็กน่ารักน่ารักพร้อมของเล่นเสริมพัฒนาการในตัวดูตัวนี้กันเลยค่ะ
บ้าน มา
ตอนแรกเนี่ยเหมียวเข้าใจว่าคอกกั้นเด็กจะต้องประกอบยากมากๆเลยแต่จริงๆแล้วคือไม่เลยค่ะแล้วในแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีตัวจุ๊บแบบนี้ด้วยเวลาที่เราตั้งลงไปเนี่ยเขาก็จะดูติดกับพื้นเพิ่มความแข็งแรงและลดการขยับเขยื้อนบ้านไหนที่เป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นะคะโอ้โห
ค่ะ ช่วย ยิง
ติดพื้นแบบหนึบเลยตัวผนังคอกทุกคนจะเห็นว่าในแต่ละแผ่นเนี่ยเขามีสีที่ไม่เหมือนกันในแต่ละสีนี้สามารถดึงแยกออกจากกันได้ในแต่ละแผ่นเนี่ยเขาเชื่อมต่อกันด้วยตัวล็อกแบบนี้สามารถดึงออกได้ไม่ใช่แค่ดึงออกได้นะยังสามารถพับเข้าพับออกได้ด้วยนั้นคอกของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องประกอบให้เป็นแค่สี่เหลี่ยมเท่านั้นยังสามารถประกอบให้เป็นตัว
แล้ว และ เพราะ แล้ว ดัง แต่ยัง
L เป็นวงกลม หรือเป็นรูปร่างอื่นๆ ก็ตามใจชอบได้เลยค่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นลูกบาสที่เขาแถมมาให้คอกกั้นเด็กของเรานั้นมีแป้นบาสมาในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะ
ดึงสติกเกอร์ออกมาแปะตกแต่งให้เรียบร้อยก็เอาชุดแป้นบาสของเราไปติดตั้งกับคอกกั้นเด็กได้เลยค่ะ
แล้ว แล้ว
ตัวแป้นบาสนี่ยังสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วน้องโตขึ้นก็สามารถปรับระดับแป้นบาสให้สูงขึ้นได้เลย และที่ประตูจะมีตัวล็อก
เลย
2 ตัวให้ที่ด้านนอกที่ผนังคอกที่ใต้แป้นบาสจะมีของเล่นกระตุ้นการเรียนรู้มาให้ด้วยค่ะ
และ
ส่วนตัวผนังคอกในแต่ละชิ้นมีการออกแบบขอบมุมมาให้เป็นแบบโค้งมน และผนังคอกในแต่ละชิ้นที่ประกอบเข้าด้วยการออกแบบมาให้ชิดติดกัน
และ
เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายหรือโดนหนีบตัวนี้จะมีให้เลือกหลายลายแล้วก็หลายขนาดเลยที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้จะเป็นลายอวกาศไซส์
ตัวนี้ แต่
XL ค่ะใส่แผ่นรองคานขนาด
ลอง
6 ฟุตเข้าไปก็พอดีเลยอยากได้ก็ลองไปเลือกกันดูเดี๋ยวเหมียวทิ้งพิกัดไว้ให้ที่เดิมค่ะ
ใครอยาก